แต่ถ้าเกิดกลับเข้าไปดูเรื่องของกลยุทธ์ในการเข้าลงทุนในตัวของ TFEX นะคะต้องมามองกันแล้วล่ะค่ะว่าแนวโน้มสำหรับตัวของ Set 50 Future ในวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรรวมถึงราคาทองคำนะคะในช่วงของค่ำคืนนี้ จะมีการเหวี่ยงมากน้อยแค่ไหนนะคะเพราะว่าตัวของทิศทางของค่าเงินบาทถ้าเปรียบเทียบแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความสำคัญกับราคาทองคำในประเทศเหมือนกันค่ะก็มาตรวจสอบกับทางต้องมาตรวจสอบนะคะกับทางคุณสักครู่นะคะต้องมาตรวจสอบนะคะกับทางพรรณงามนะคะ อารยวุฒินะคะจาก Classic Gold Futures ค่ะสวัสดีค่ะคุณพรรณงามคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะดูเหมือนว่าวันนี้ราคาทองคำจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบค่อนข้างแคบนะคะปัจจัยของค่าเงินบาทนะคะที่มีการอ่อนค่าตรงนี้มีผลกับราคาทองคำมากน้อยแค่ไหนคะ
อันนี้ช่วยสนับสนุนราคาทองคำในประเทศนะคะ ไม่ให้ปรับตัวลดลงนะคะเงินบาทวันนี้ช่วยได้ค่อนข้างมากเลยค่ะ
ค่ะและสำหรับการลงทุนล่ะคะถ้าเกิดว่าเงินบาทวันนี้มีการหนุนให้ตัวของทองคำในประเทศเนี่ยปรับตัวขึ้นไปได้การลงทุนในตัวของ Gold Future ถ้าเกิดเป็นการ short position หรือว่าขายล่วงหน้าค่อนข้างมีความเสี่ยงไหมคะ
สำหรับ การ short position นะคะในช่วงนี้เนี่ยเราก็ยังมองว่าถ้าหากว่าขึ้นไปถึงแนวต้านนะคะก็สามารถที่จะเปิด short ได้นะคะเพราะว่าแนวโน้มหลักเนี่ยยังเป็นขาลงอยู่นะคะก็คือถ้าหากว่าราคาทองคำในตลาดโลกเนี่ย rebound ขึ้นมาได้ที่บริเวณ 1,390 นะคะอันนี้ก็ยังสามารถที่จะเปิด short position ได้นะคะแต่ว่าไม่ได้หมายความว่า
ค่ะค่ะและ
short ในช่วงที่เป็น แนวรับหรือว่า support นะคะ
ค่ะก็คือว่าดีดตัวขึ้นไปบริเวณแนวต้านเปิด short ได้และนักลงทุนที่เป็นทองคำแท่งล่ะคะแนะนำยังไงคะสำหรับทองคำในช่วงนี้
เราก็ยังมองว่าแนวโน้มหลักๆเนี่ยยังเป็นขาลงนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าลงมาในแนวรับเนี่ยค่อยเปิด
ค่ะ
long นะคะซึ่งเรามองแนวรับนะคะในช่วงที่อยู่ที่บริเวณ 1,360 US ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ
ค่ะค่ะคุณพรรณงามคะถ้าอย่างนี้ถ้าจะดูเป็นตัวของฝั่งฟิวเจอร์ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่เหมาะสมไหมคะเห็นว่าราคาทองคำค่อนข้างที่จะผันผวนอยู่ในกรอบแคบๆการลงทุนในช่วงนี้ถ้าจะเน้นสัดส่วนนะคะปรับพอร์ตจาก
ค่ะ
100% จะให้ลงทุนสักประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะ
อันนี้ก็ทยอยรับนะคะถ้าหากว่าราคาทองคำปรับลดลงมานะคะก็ให้แบ่งเงินเป็นส่วนๆนะคะถ้าหากว่าลงมาเราก็สามารถที่จะทยอยรับได้แล้วก็ยังเน้นในเรื่องของการเล่นสั้นอยู่นะคะก็คือถ้าหากว่าราคาปรับเพิ่มขึ้นไปมีกำไร
ค่ะ
200-300 บาทนี่ก็อาจจะปิดทำกำไรไปก่อนนะคะเพราะว่ายังมองเป็นแนวโน้มขาลงอยู่นะคะค่าเงิน US ดอลลาร์ยังมีโอกาสที่จะแข็งค่าขึ้นมาแล้วก็แนวโน้มเศรษฐกิจสหรัฐก็ยังมีแนวโน้มที่จะฟื้นตัวไปนะคะแม้ว่าตอนนี้จะฟื้นตัวอย่างอ่อนๆก็ตามนะคะ
ค่ะค่ะถ้าเกิดว่าอย่างนั้นอาจจะต้องไปดูเรื่องของการประชุมเฟดนะคะที่จะเกิดขึ้นในช่วงของสัปดาห์หน้าจะมีผลกับทิศทางของราคาทองคำมากน้อยแค่ไหนคะ
สำหรับการประชุม FOMC ในสัปดาห์หน้าเนี่ย
ค่ะ
ตรงนี้ยังมองว่าก็ยังเร็วเกินไปนะคะที่ทางประธานเฟดจะออกมาพูดว่าจะยกเลิกมาตรการ QE นะคะซึ่ง ทางเฟดก็คงจะพูดในแนวโน้มเดิมนะคะก็คือจะคงมาตรการ QE ต่อไปแต่ว่าพร้อมที่จะ ถ้าหากว่าเศรษฐกิจดีขึ้นหรืออัตราการว่างงานดีขึ้นเนี่ยก็พร้อมที่จะชะลอมาตรการลงมาเพราะฉะนั้นราคาทองคำยังมีแนวโน้มที่จะ แกว่งในกรอบไซด์เวย์อยู่นะคะในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะค่ะเท่ากับว่าต้องจับตาในเรื่องของประเด็นของทิศทางค่าเงินบาทเป็นหลักด้วยใช่ไหมคะสำหรับนักลงทุนในประเทศ
ใช่แต่ก็คือค่าเงินบาทที่อ่อนค่าลงมาเนี่ยก็ช่วยราคาทองคำในประเทศไม่ให้ปรับตัวลดลงมา
ค่ะ
แรงๆนะคะ
ค่ะงั้นข้ามไปดูอีกตัวหนึ่งนะคะในตลาด TFEX วันนี้ถือว่าน่าสนใจเช่นกันนะคะดูท่าทางไม่ค่อยดีนักนะคะสำหรับ Set 50 Future นะคะทิศทางแนวโน้มสำหรับวันพรุ่งนี้และกลยุทธ์การลงทุนแนะนำยังไงคะ
สำหรับในวันพรุ่งนี้นะคะเราก็จับตาดูแนวรับบริเวณ 960 นะคะถ้าหากว่าไม่สามารถยืนได้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะอ่อนตัวลงมาได้อีกนะคะซึ่งแนวรับถัดไปเนี่ยก็ที่บริเวณ 940 แล้วก็ 930 นะคะส่วนการ rebound ขึ้นมาเราก็มองแนวต้านนะคะที่บริเวณ 980 แล้วก็ 990 นะคะก็ยังเน้นว่าถ้าหาก มีการ rebound ขึ้นมานะคะนักลงทุนที่ เปิด long ไว้นะคะก็ให้รีบปิดสถานะนะคะป้องกันความเสี่ยงในช่วงของการ rebound นะคะส่วนนักลงทุนที่เปิด
ค่ะ
short นะคะ ถ้าหากว่าลงมาที่บริเวณแนวรับนะคะ930 940 ก็อาจจะปิด short ทำกำไรไปก่อนนะคะ
ค่ะค่ะแสดงว่ามองทิศทางแนวโน้มนะคะช่วงการเปิดตลาดในวันพรุ่งนี้น่าจะมีการปรับตัวลดลงจากการช่วงปิดตลาดวันนี้ไหมคะวันนี้ปิดตลาดไปที่ตัวซีรีส์ M 960.50 จุดนะคะ
ก็ดูจาก volume ที่เข้ามาเนี่ยยัง การรับเนี่ยยังค่อนข้างที่จะอ่อนนะคะเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะอ่อนตัวในช่วงเปิดตลาดช่วงนี้เช้าก็ยังมีค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณพรรณงามนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณชุติมา
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณพรรณงาม อารยวุฒินะคะจาก Classic Gold Futures นะคะให้คำแนะนำ